สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีที่สดใส และเป็นปีที่ปังๆที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวเจ้าตัว MG สี่ EV ตัวที่ขับหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดมากถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยครับ คันนี้เป็นคันจริงที่ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเนาะ โฉมหน้าดูสปอร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นเลยครับ สีดำคันจริงนี้สวยใช่เลยเลยนะ แล้วลองมาดูแบบสีขาวกันบ้างครับ ในงานคนสนใจมันดูตัว MG สี่ EV เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ โฉมแบบนี้ราคาค่าตัวเขาจะมี สอง รุ่นเนาะ รุ่น D แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปคือรุ่น X เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคาไม่ถึงล้าน เป็นราคาที่จับต้องได้เลย ถือว่าไม่แพงเกินไปและไม่ถูกเกินไปด้วย ไฟหน้ายาวมากเลยครับ ทรงสวยมีลูกเล่นที่ไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบน แล้วก็เป็นขั้นแบบไล่ระดับแบบนี้ด้วยครับ ดูดีหรือเปล่าครับเพื่อนๆ และกันชนด้านหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้ มีการออกแบบให้ยื่นออกมานิดหน่อย ล้ออลอยลายใหม่สีทูโทน และมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ด้านท้ายเลยครับ เป็นการออกแบบที่สวยงามดุดัน ด้านท้ายดูใหญ่ๆ ไฟที่เป็น แอล อี ดี แบบจัดเต็ม เกือบจะติดกันทั้งแถบเลยด้วย มีแค่โลโก้ของ เอ็ม จี ตรงกลางมากั้นไว้เท่านั้นครับ ผมชอบส่วนโค้งของด้านข้างของไฟนะ ที่มีไฟเลี้ยวเนี่ย มันดูดีจริงๆครับ และด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นลายเส้นที่ดูลงตัว มีการออกแบบที่พูดได้เลยว่าสวยงามจริงๆ ในตัวท็อปจะมีสปอยเลอร์หลัง อันนี้คือเจ๋งมากๆเลยครับ ถึงจะไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังเหมือนค่ายอื่นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แต่ของ เอ็ม จี สี่ นี่มีการออกแบบกระจกหลังเขาจะไม่เป็นคราบเลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวสปอยเลอร์หลังนี่แหละ การออกแบบที่น่าทึ่งมากนะครับ ถือว่าทำได้ดี คันนี้ถึงไม่มีเครื่องยนต์ด้านหน้า แต่ก็มีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะเลยครับ ไม่เหมือนเทสลาเนาะที่แบบด้านหน้าสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ อันนี้จะเก็บไม่ได้นะครับ ถ้าระยะทางมากกว่านี้ ผมถือว่าเป็นอีกรุ่นที่แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ แต่ระยะทางนี้ในราคานี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน เราไปดูสีดำอีกรอบดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบการออกแบบกันหรือเปล่า ผมว่าคันนี้เป็นรุ่นที่การออกแบบแล้วการขับขี่ดีที่สุดใน เอ็ม จี ตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ฝาท้ายคันนี้ไม่ได้ไฟฟ้ามานะเพื่อนๆ แต่ใช้แรงนิดหน่อยในการเปิด ดูอย่างนี้ดูเหมือนกว้างมากนะครับ ที่เก็บของ แต่ที่จริงก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ โอเค เวลาปิดประตูหนักใช้ได้เลยครับ ต้องใช้แรงมากพอสมควร ก่อนที่เราจะไปดูภายในเนาะเรามาดูโครงสร้างของแบตเตอรี่กันดีกว่า นวัตกรรมใหม่ของ เอ็ม จี ด้วยนะครับ เป็นระบบขับหลังแบบไม่เหมือนรถไฟฟ้าค่ายอื่นเลย เพราะค่ายอื่นส่วนมากจะเป็นขับหน้า ข้อดีนะครับทำให้ควบคุมรถได้ดี คันนี้ขับดีจริงๆ เข้าโค้งดีเยี่ยมเลย เวลาขึ้นเขาก็ดีครับ เพราะเป็นระบบขับหลัง และแบบใหม่ทำให้จุดศูนย์ถ่วงดีกว่าเดิมเยอะมากๆ และคันนี้วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ และพิเศษแบตเขาเรียบไปกับท้องรถ ไม่โดนกระแทกง่ายแน่นอน แต่คันนี้เตี้ยเหมือนกันนะครับ ใต้ท้องรถไม่สูง แต่แบตเรียบแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน เราไปดูภายในกันครับ เบาะหลังสุดไม่มีที่พักแขนเป็นแบบสองสีตัดกับสีส้มด้วย ความกว้างก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ติดขาแล้วก็ไม่ติดที่หัวด้วยครับ ด้านในไม่เล็กนะ ถือว่ากว้างพอสมควรเลย ด้านหลังไม่มีแอร์หลังให้ และในส่วนของแผงประตูเรียบมากเลยครับ ดำด้านขาวแล้วก็มีดำเงาเล็กน้อย เบาะหน้าดูธรรมดานะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว บี วาย ดี Dolphin คันนั้นน่าเป็นเบาะสปอร์ต ถ้าเบาะสวยแล้วก็สบายต้องยกให้ บี วาย ดี เลยครับ พวงมาลัยสองก้านดูเรียบๆแต่ดูดี คันนี้เรียบง่ายจริงๆครับ เกียร์ก็เป็นแบบหมุนที่อยู่ตรงนี้ คล้ายกับของรถตู้เลยนะ จอตรงกลางคนขับขนาด เจ็ด นิ้ว และจอกลางเนี่ยครับ ใหญ่ถึง สิบจุดสองห้า นิ้วเลย ส่วนขุมพลังได้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็น 51 kWh ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาทีครับ Top Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือพิเศษเลยนะครับ สามารถชาร์จ ดี ซี สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามสิบเก้า นาที และรับไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์เลย และ สามสิบห้า นาที รับไฟสูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ คันนี้ชาร์จ ดี ซี ได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เลยนะ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นรถที่ราคาไม่แรงแต่ชาร์จไฟ ดี ซี ได้เยอะมากๆ และมีการชาร์จ เอ ซี เต็มภายใน เจ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาที และ เก้า ชั่วโมงครับ เอาละครับ วันนี้น่าจะเป็นการรีวิวให้ดู เอ็ม จี สี่ อี วี คันจริงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ